และโค้ดส่วนลดในเดือนตุลาคม Hoops ยี่สิบสาม เค เอฟ ใส่โค้ดส่วนลดทุกการสั่งซื้อเลยนะคะ
นึกถึงลูกบาสและแป้นบาสต้องสปอร์ดิ้งสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง twenty-three Mania วันนี้เราทั้งสองคนแอมมิโตกับมินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ ยิ่งใกล้เปิดฤดูกาลเข้าไปทุกทีนะคะ ก็ยิ่งมีความเคลื่อนไหวแล้วก็ข่าวคราวรอบลีกมากขึ้นค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราทั้งสองคนจะมาอัปเดตข่าวคราวให้กับเพื่อนๆได้รับทราบกัน เพื่อที่ว่าพอเปิดฤดูกาลแล้วเพื่อนๆจะได้รับชมการแข่งขันแบบต่อเนื่องเลยค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ในวันนี้มีเรื่องฝาก สอง เรื่องนะคะ เรื่องแรกค่ะก็คือทริปของพวกเราค่ะ ซีรีส์ Absolute ทั้ง Absolute West แล้วก็ Absolute East นะคะ เดี๋ยวจะให้ทีมงานเนี่ย insert ข้อมูลไว้ให้ค่ะ ใครสนใจนะคะ รีบติดต่อเข้ามาเลยค่ะ ส่วนเรื่องที่ สอง ค่ะ นั่นก็คือเรื่องการบรรยายไทยของพวกเราใน Playback นะคะ ตอนนี้ก็เริ่มบรรยายกันไปเรื่อยๆแล้วนะคะ เพื่อนๆเพื่ออุ่นเครื่องค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูกาลปกติตารางการแข่งขันนะคะ จะให้ทีมงาน insert ไว้ให้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์วันนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ถ้าหากว่าใครยังไม่ได้กด subscribe อย่าลืมกด subscribe ด้วยค่ะ
เรามาเริ่มที่ อี เอส พี เอ็น นะครับ ล่าสุดพวกเขาเอาตัวแชมชลาเนียเข้ามาแทนโวชที่ประกาศ retire เข้ามาในฐานะผู้สื่อข่าววงในอาวุโสของ เอ็น บี เอ เนี่ยแหละครับ และข่าวแรกที่แชมทำให้พวกเราได้รับทราบก็คือการตกลงต่อสัญญาของเวนเดลคาร์เตอร์จูเนียร์เซนเตอร์ตัวหลักอีกคนหนึ่งนะครับของ Orlando Magic โดยมูลค่าสัญญา สาม ปี ห้าสิบเก้า ล้านเหรียญ อยู่กับทีมไปยาวๆจนจบฤดูกาลปี สองพันยี่สิบแปด สองพันยี่สิบเก้า ถ้าเกิดไม่มีการเทรดใดๆเกิดขึ้น รวมกับสัญญาที่เขายังคงเหลืออยู่กับทีมอีก สอง ฤดูกาลนะครับ เบ็ดเสร็จทั้งหมดเวนเดลคาร์เตอร์จูเนียร์จะรับอยู่ที่ แปดสิบสอง ล้านเหรียญครับ ปัจจุบันตอนนี้ตัวของเวนเดลคาร์เตอร์จูเนียร์อายุ ยี่สิบห้า ปีนะครับ เขาคืออดีตดราฟต์อันดับ เจ็ด ปี สองพันสิบแปด โดยชิคาโกบูลส์อยู่กับทีมมา สอง ฤดูกาลครึ่งนะครับ ก่อนที่จะเทรดมาอยู่กับ Orlando Magic ในดีลที่การเอาตัวนิโคลาวุสวิชไปร่วมทีมชิคาโกบูลส์เนี่ยแหละ แต่พอเข้ามาอยู่กับทีม Orlando Magic ปุ๊บเนี่ยตัวของเวนเดลคาร์เตอร์จูเนียร์มีผลงานที่ดีนะครับเข้าที่ แล้วก็ถือว่าเป็นแกนหลักคนหนึ่งครับเป็นพลังอนาคตในการสร้างทีมของ Orlando Magic ในปัจจุบัน ก่อนหน้านี้ทางทีมมีการเซ็นสัญญาเก็บตัวโกกาบิทาเซ่นะครับรวมไปถึงโมแวกเนอร์แล้วก็มีการต่อสัญญากับโจนาธานไอแซคการเก็บแวนเดลคาร์เตอร์จูเนียร์ครั้งนี้เอาไว้ได้เนี่ยเท่ากับมาเสริมงานให้กับ frontcourt ของ Orlando Magic รวมงานกับพาวโรแบนเคโรนะครับรวมไปถึงฟรางค์แวกเนอร์ได้อย่างสบายๆเลยทำให้ตอนนี้ใน Orlando Magic พวกเขาก็พร้อมลุยในฝั่งตะวันออกมากๆเลยนะครับ พร้อมที่จะเจอกับ Boston Celtics Milwaukee Bucks Philadelphia เซเว่นตี้ซิกเซอร์ หรือว่าจะเป็น New York Knicks ได้อย่างแน่นอน ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับเวนเดลคาร์เตอร์จูเนียร์อีกครั้งหนึ่งนะครับแม้ว่าล่าสุดเมื่อวานนี้ในการแข่งขัน pre-season ช่วง quarter ที่ สาม จังหวะที่กระโดดพยายามจะแย่งบอลนะครับลงมาแล้วก็มีข้อเท้าพลิกนิดหนึ่งแต่ก็ถือว่าสัญญามูลค่าขนาดนี้เนี่ยก็เป็นรางวัลปลอบใจได้อย่างสบายๆอย่างแน่นอนครับ
พอพูดถึงเรื่องอาการบาดเจ็บนะคะ ตอนนี้นี่ก็เพียบเลยค่ะ เริ่มกันที่ ja morant เมื่อวานนี้เลยนะคะ ที่ลงโชว์ทั้งบล็อกทั้งส่งงามๆให้กับแซกอีดีค่ะ แต่ว่าจังหวะโชคไม่ดีเลยค่ะ ช่วงต้น quarter ที่ สอง วิ่งกลับมาเล่นเกมรับจังหวะผู้เล่นดัลลัสส่งบอลมาให้โดนเท้าพอดีเลยค่ะ แล้วก็เสียจังหวะข้อเท้าพลิกนิดนึงต้องออกจากการแข่งขันไป หลังจากจบเกมหัวหน้าโค้ชอย่างเทเลอร์เจนกินก็บอกนะคะ ว่าเบื้องต้นนั้นอาการบาดเจ็บของ ja morant เนี่ยไม่ได้รุนแรงอะไรมาก แต่ก็ต้องรอทางทีมแพทย์ตรวจแล้วก็เช็คประเมินอาการอีกครั้งหนึ่งก็ขออย่าให้จาเนี่ยเป็นอะไรมากเลยนะคะ เพราะว่าเปิดฤดูกาลมาแฟนๆเนี่ยทนไม่ไหวแล้วไม่ได้ดูจาเล่นนานอยากจะดูจาเล่นแบบเต็มๆสักทีค่ะ
ยังคงอยู่กันที่อาการบาดเจ็บนะครับ เมื่อวาน Dallas Mavericks ก็ลงสนามทำการแข่งขัน pre-season แต่แฟนๆของทีมเนี่ยไม่เห็นดันเต้เอ็กซัมนะครับเนื่องจากตัวของเขามีอาการบาดเจ็บที่บริเวณข้อมือขวาค่อนข้างหนักนะครับดีไม่ดีอาจจะต้องทำการผ่าตัดรักษาอาการบาดเจ็บณเวลานี้เนี่ยตัวเขาแล้วก็ทางทีมกำลังมองหาการรักษาแบบอื่นอยู่ครับอาจจะพยายามทำการฟื้นฟูทำกายภาพแล้วก็ทำทรีทเมนต์แต่ถ้าเกิดทุกอย่างยังไม่ดีขึ้นก็อาจจะต้องจบลงด้วยการผ่าตัดอย่างที่บอกซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ยจะทำให้ในช่วงต้นฤดูกาลทางทีมจะไม่มีดันเต้เอ็กซัมอยู่พักใหญ่เลยนะครับในฤดูกาลที่ผ่านมาแม้ว่าตัวของดันเต้เอ็กซัมจะไม่สามารถช่วยทีมทำแต้มได้มากมายขนาดนั้นแต่เขาก็ยังถือว่าเป็น
อือฮึ
rotation หลักในส่วนของทัพสำรองมาช่วยลูก้าถือบอลสร้างจังหวะให้กับเพื่อนคนอื่นๆทำแต้มแบ่งเบาภาระการเล่นของลูก้าและก็ไครีได้อย่างน่าพอใจณเวลาถ้าเกิดทางทีมยังไม่มีดันเต้เอ็กซัมนะครับแน่นอนครับเป็นคนอื่นๆครับจะต้องก้าวขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นอย่างควินตินกรายนะครับสเปนเซอร์ดินวิดดี้รวมถึงเจเดนไฮดี้สามคนนี้เนี่ยนะครับจะต้องมีจำนวนนาทีในการลงสนามที่เพิ่มมากขึ้นบทบาทในการเล่นต่างๆจะต้องช่วยกลบในส่วนที่ทางทีมไม่มีดันเต้เอ็กซัมในเวลาที่ว่าอยู่ไปต่อกันที่
อือฮึ
Portland Trail Blazers นะครับทีมของพวกเขายังคงอยู่ในกระบวนการสร้างทีมและดูแล้วแนวโน้มเนี่ยก็น่าจะเป็นทีมลุ้นหวย
อือฮึ
draft ต่อไปยาวๆล่าสุดยิ่งแย่ไปใหญ่เลยครับมีรายงานว่าเชดอนชาร์ปนะครับอดีต draft อันดับเจ็ดปี สองพันยี่สิบสอง shooting guard พลังอนาคตของทีมนะครับตัวหลักคนหนึ่งของทีมเลยมีการบาดเจ็บครับเอ็นบริเวณไหล่ซ้ายฉีกแม้ว่าจะยังไม่ต้องทำการผ่าตัดรักษาอาการบาดเจ็บนะครับแต่ต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูอาจจะต้องทำกายภาพแล้วก็ทำทรีทเมนต์ยาวๆเลยครับ
อือฮึ
สี่ถึงหก สัปดาห์เรียกว่าประมาณหนึ่งเดือนหรือว่าเดือนครึ่งนะครับแล้วค่อยมาว่ากันอีกครั้งหนึ่ง
เราไปต่อกันที่ new york knicks กันนะคะ เราเห็นการเล่นร่วมกันใน Preseason ระหว่างเจ้าแคทกับเจเรนบรันสันกันแล้วค่ะ แต่ว่าในข่าวที่พวกเราจะพูดถึงไม่เกี่ยวกับผู้เล่นปัจจุบันนะคะ แต่เป็นอดีตผู้เล่นระดับตำนานไอคอนของทีมอย่างแพทริก ewing ค่ะ ที่กลับมาร่วมงานกับทีมรักของตัวเองอีกครั้งหนึ่งในฐานะทูต ในฐานะตัวแทนของทีมในการประชาสัมพันธ์ทีมต่างๆ พร้อมกับพ่วงตำแหน่งผู้ช่วยในส่วนของเกมบาสและการบริหารทีมด้วยค่ะ เขาจะทำงานโดยตรงกับโค้ชทอมทิบโดและก็ฝ่ายบริหารเองเลยค่ะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะแพทริก ewing เนี่ยบอกเลยนะคะว่าที่นี่คือบ้านของเขา อย่างที่เขาเคยบอกในวันที่ทางทีม retire หมายเลข สามสิบสาม ขึ้นคือหลังคาค่ะ เขาบอกว่าเขาคือ new york knicks ตลอดกาลแล้วก็รอไม่ไหวแล้วที่จะเริ่มงานค่ะ
น้องๆ เพื่อนๆ หลายๆ คนนะครับอาจจะไม่ทันแพทริก ewing เขาคืออดีต draft อันดับหนึ่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ตลอดเวลาที่อยู่กับ new york knicks สิบห้า
อือฮึ
ปีเนี่ยเป็นเสาหลักให้กับทั้งทีมมาโดยตลอดนะครับเรียกว่าเป็นอันดับหนึ่งตลอดกาลหลายต่อหลายอย่างเหลือเกินครับของ new york knicks ไม่ว่าจะเป็นการทำแต้มการบล็อกการขโมยการ rebound จำนวนเกมในการลงสนามจำนวนนาทีในการลงสนามการพยายามยิง field goal การยิง field goal ลงช่วงนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆที่ติดตามบาสมาโดยตลอดนะครับจะเห็นว่า new york knicks ต่อสู้กับชิคาโกบูลส์ที่นำโดยไมเคิลจอร์แดนได้อย่างสนุกและก็หนักหน่วงจริงๆเกมใดก็ตามที่ทั้งสองทีมนี้เจอกันเนี่ยนะครับโอ้โหเรียกว่าสนามเนี่ยเดือดเป็นไฟเลยแม้ว่าส่วนมากแล้ว new york knicks ในเวลานั้นจะแพ้ไมเคิลจอร์แดนและก็ชิคาโกบูลส์จะเยอะอยู่ก็ตามนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยแพทริก ewing ก็มีโอกาสนะครับที่จะนำ
อือฮึ
new york knicks เข้าสู่ เอ็น บี เอ Finals ในปี หนึ่งพันเก้ ก้าร้อยเก้าสิบสี่ และก็ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แม้ว่าจะไม่สามารถคว้าแชมป์ได้ก็ตาม แต่ก็สร้างความสุขสร้างความทรงจำให้กับทาง new york knicks และก็แฟนๆชาวเมืองทุกอย่างได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเลย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ new york knicks แพ้ฮิวสตันร็อกเก็ตส์นะครับ ส่วนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยทาง new york knicks ก็แพ้สเปอร์ ตัวของแพทริก ewing เนี่ยเคยไปร่วมงานกับทาง Seattle Supersonics และก็ Orlando Magic อย่างละหนึ่งฤดูกาลก่อนที่จะ retire ในปี สองพันสอง ตัวของเขาเนี่ยเป็นหนึ่งในสมาชิก Dream Team แรกนะครับปี
อืม
เก้าสิบสอง ที่ไปลุยศึกโอลิมปิกที่บาร์เซโลนาและก็คว้าเหรียญทองมาได้ ติด Hall of Fame Class ปี สองพันแปด นะครับ แล้วก็เป็นผู้เล่นที่สุดยอดตลอดกาลตอนที่ เอ็น บี เอ ฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปี แล้วก็ เจ็ดสิบห้า ปี เชื่อว่าถ้าเกิด เอ็น บี เอ ฉลองครบ หนึ่งร้อย ปีเมื่อไหร่นะครับ ก็ยังคงมีชื่อแพทริก ewing ติดหนึ่งในสุดยอดผู้เล่นตลอดกาลอย่างแน่นอน การได้กลับมาร่วมงานกับทีมรักครั้งนี้ของแพทริก
อืม
ewing นะครับต้องบอกว่าแสดงความยินดีจากใจจริงๆ
ขยับไปดูทีมรักของ เอ็น บี เอ บ้างนะคะ แอล เอ Clippers ค่ะ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมเราไม่เห็น พี เจ Tucker เลยหายไปไหน ไม่เห็นหน้าเห็นตาเลยนะคะ แม้ว่าจะเป็นในช่วงแข่งขันแบบ Pre-season แบบนี้ ต้องบอกเลยค่ะว่าทาง แอล เอ Clippers กับ พี เจ Tucker เองเนี่ยนะคะ เขาตกลงร่วมกันค่ะว่าจะหาทางออกให้กับ พี เจ Tucker ช่วงนี้ก็จะไม่ได้มาร่วมซ้อมร่วมแข่งกับทีมแต่อย่างใดเลยค่ะ จริงๆแล้ว พี เจ Tucker นั้นแสดงความต้องการอยากจะเทรดตั้งแต่ในช่วงฤดูกาลที่แล้วแล้วค่ะ มีการพูดออกสื่อสาธารณะจนโดนทางลีกปรับ เจ็ดหมื่นห้าพัน เหรียญหรือประมาณ สองจุดห้า ล้านบาทเนี่ยนะคะ แต่ก็ยังไม่มีการเทรดใดๆเกิดขึ้นก็มารอติดตามชมกันนะคะ ว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ย แอล เอ Clippers กับ พี เจ Tucker จะจบกันแบบไหนค่ะ
เดี๋ยวเราลงใต้กันสักนิดหนึ่งนะครับ ไปต่อกันที่ Miami Heat กันสักหน่อย
อืม
พวกเขามีการปรับปรุงสนามใหม่นะครับในช่วงปิดฤดูกาล โดยมูลค่าในการปรับปรุงกว่า ห้าสิบล้านเหรียญ
อืม
ห้าสิบ ล้านเหรียญนี่ก็ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาทนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบแสงสีเสียงในสนามครับ แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนจอดิจิตอลรอบๆในสนามพื้นที่ด้านใน
อืม
มีการปรับปรุงพื้นที่นั่งกว่า สองพันหนึ่งร้อย ที่นั่ง และก็มีการปรับปรุงทางเดินบริเวณเข้าออกของนักกีฬานะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นทีมเหย้าหรือว่าทีมเยือนก็ตามและที่สำคัญที่สุด ไฮไลท์ของฤดูกาลที่จะถึงนี้ของ Miami Heat นะครับ นั่นคือจอ แอล อี ดี ที่เรียกว่าเป็น Fireball เป็นสัญลักษณ์แบบโลโก้ของ Miami Heat เลยครับ อยู่ตรงกลางจอสนามเลยครับ อยู่ด้านในของจอ พื้นที่ของ Fireball อันนี้เนี่ยนะครับ อยู่ที่ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ฟุต เป็นจอ แอล อี ดี จังหวะที่เพื่อนๆรับชมในสนามนะครับ จะเห็นเลยว่าไฟมันลุกตลอดเลย
อ่าฮะ
นี่คือการเข้ามาเพิ่มอรรถรสในการรับชมให้กับแฟนๆบาสอย่างพวกเรา อีกเรื่องนึงที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับ นั่นก็คือ Miami Heat เนี่ยกำลังจะเข้าสู่ฤดูกาลที่ สามสิบ นะครับ ที่ทีมของพวกเขามี pat riley เข้ามาร่วมงาน ตัวของ pat riley เนี่ยเข้ามาร่วมงานกับ Miami Heat ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นะครับ เข้ามาในฐานะหัวหน้าโค้ชแล้วก็ประธานของทีม
อืม
เขาทำหน้าที่โค้ชมาจนถึงปี สองพันสาม นะครับ ก่อนจะก้าวลงจากตำแหน่ง แล้วก็กลับขึ้นมาเป็นหัวหน้าโค้ชอีกครั้งหนึ่งในปี สองพันห้า นำทีมคว้าแชมป์ในปี สองพันหก ก่อนที่จะก้าวลงตำแหน่งอีกครั้งหนึ่งนะครับในปี สองพันแปด ตอนนั้นเนี่ยให้เอริก สโปรสตาขึ้นมาทำหน้าที่หัวหน้าโค้ชแทน และตัวของเขาก็ทำหน้าที่ประธานของทีมอย่างเดียวนะครับจนถึงปัจจุบันตอนนี้ ทางมิกกี้อาริสันเจ้าของทีม
อืม
Miami Heat นะครับเขาก็รู้สึกว่า การที่ได้ pat riley เข้ามาร่วมงานกำลังจะเข้าสู่ฤดูกาลที่ สามสิบ แบบนี้เนี่ยมันจะต้องมีอะไรพิเศษสักนิดหนึ่งตัวของเขาก็เลยตัดสินใจนะครับที่จะมอบความพิเศษในครั้งนี้ เพื่อนๆจะเห็นเลยนะครับว่ามีทางทีมเนี่ยมีการลงใน X ของทีมนะครับตั้งแต่ที่
อือฮึ
pat riley เข้ามาร่วมกับทีมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เราจะเห็นการทำหน้าที่หัวหน้าโค้ชของตัวเขานะครับแบบสั้นๆ
อือฮึ
กระตุ้นลูกทีมทุกคนนะครับวิ่งพยายามต่อสู้ทุกคนตั้งแต่ยุคของอลอนโซ มอร์นิ่ง ทีมฮาร์ดเวย์เข้าสู่ยุคดีเวย์กับชาคิลโอนิลและก็ตัดมาจังหวะที่ตัวของมิกกี้อาริสันเจ้าของทีมนะครับเดินกับ pat riley ครับกำลังเหมือนจะเดินเข้าสู่ห้องห้องรับชมฟิล์ม
ค่ะ
ศึกษาเทปคู่แข่งทีมตรงข้ามนี่แหละและทั้งสองคนก็มีการนั่งพูดคุยกันแบบนี้เนี่ยแหละครับมิกกี้อาริสันก็บอกว่ารู้ไหมว่าตั้งแต่ที่ได้แพทไรลี่เข้ามาร่วมทีมนะทุกอย่างของไมอามี่ฮีทเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเลย
อืม
pat riley มอบความสุขให้กับแฟนทีมมอบความสุขให้กับชาวเมืองและสิ่งที่ตัวของเขาและทีมทุกคนเนี่ยเห็นพ้องต้องกันก็คือตั้งใจที่จะตั้งชื่อพื้นสนามนะครับสนามแห่งนี้เนี่ยตามชื่อของ
อือฮึ
pat riley สนามที่นักกีฬาทุกคนวิ่งใช้อยู่ในคาเซย่าเซ็นเตอร์แห่งนี้เนี่ยแหละครับพอพูดเสร็จปุ๊บเนี่ยตอนแรกเนี่ยทาง pat riley เขาก็งงๆนะครับจนมิกกี้อาริสันเนี่ยเขาก็ยื่นมือไป shake hand แล้วเขาก็บอกว่า ขอยินดีด้วยนี่คือสิ่งที่เขาตั้งใจเอาไว้ให้ pat riley นี่ตกใจเลยบอกว่าเฮ้ยคุณล้อผมเล่นหรือเปล่าเนี่ยนี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับแล้ว
ค่ะ
ฉากนี้ก็เปิดขึ้นฟึบแล้วจอ แอล อี ดี ในห้องก็เปิดฉากเพิ่มขึ้นมาเลยครับมีการซูมภาพสนามนะครับซูมก็ไปเห็นลายเซ็นแล้วก็ชื่อ
อือฮึ
Pat Riley Court at Kaseya Center ทำเอา pat riley เนี่ยถึงกับน้ำตาคลอเลยนะครับแต่นี่คือสิ่งที่ทางเจ้าของทีมแล้วก็ Miami Heat เนี่ยเขาตั้งใจที่จะให้กับ pat riley ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำให้กับทางทีมมาโดยตลอดพร้อมกับมิกกี้อาริสันเนี่ยบอกเลยนะครับว่าอันนี้เนี่ยจะอยู่คู่กับสนามอยู่คู่กับคาเซย่าเซ็นเตอร์อยู่คู่กับไมอามี่ฮีทไปตลอดกาลครับ
อืม บอกตามตรงเลยเห็นแล้วขนลุกเลยค่ะมิเน่สุดยอดเลยจริงๆนะคะ
อืม
แต่สิ่งที่ pat riley ทำให้กับองค์กรเนี่ยก็คือที่สุดเลยค่ะ เขาทุ่มเททุกอย่างค่ะแล้วก็ทำให้ไมอามี่ฮีทเป็นทีมระดับชั้นยอดของลีกได้จริงๆ ตั้งแต่ที่ทีมก่อตั้งมาจนถึงปัจจุบันอายุ สามสิบหกกำลังจะเข้า สามสิบเจ็ด ในฤดูกาลที่จะถึงนี้ก็ถือว่ากลางๆนะคะ แต่ว่าผลงานของทีมเนี่ยดีกว่าทีมที่มีอายุระดับ สามสิบ กลางๆ แบบนี้ค่ะ ก็มีอย่าง Orlando Magic T-Wolves แล้วก็ Charlotte Hornets Heat เนี่ยถือว่าดีกว่ามากเลยค่ะ เป็นแชมป์ เอ็น บี เอ ได้ถึง สาม ครั้ง
pat riley ในฐานะหัวหน้าโค้ชเคยนำทีมคว้าแชมป์ได้ถึง ห้า ครั้งนะครับ สี่ ครั้งกับ แอล เอ Lakers และอีกหนึ่งครั้งเนี่ยก็กับ Miami Heat เนี่ยแหละและในฐานะผู้บริหารนะครับก็คว้าแชมป์ร่วมกับ Erik Spoelstra ร่วมกับทั้ง Big Three ของ Miami Heat ก่อนหน้านี้ตัวของเขาเคยคว้ารางวัลโค้ชยอดเยี่ยมแห่งปีได้ถึง สาม ครั้ง ติด หนึ่งใน สิบ หนึ่งใน ห้า โค้ชยอดเยี่ยมตลอดกาลของ เอ็น บี เอ นะครับการที่ทาง Miami Heat ตั้งชื่อพื้นสนามตามชื่อของตัวเขาเนี่ยถือว่าเป็นคนที่สองในประวัติศาสตร์นะครับต่อจากเรดอาโรแบกหัวหน้าโค้ชของ Boston Celtics ที่ทาง Celtics เนี่ยเคยตั้งชื่อเอาไว้นะครับในปี สอง พันเจ็ด หลังจากวันนั้นก็มาเป็น pat riley ในครั้งนี้เนี่ยนะครับขอแสดงความยินดีกับ pat riley อีกครั้งหนึ่ง
เหมาะสมทุกประการเลยค่ะ และนี่ก็คือข่าวข่าวรอบๆลีกช่วงนี้แล้วก็มา warm up กันนะคะ กับ Pre-Season พรุ่งนี้เจอกันใน Playback ห้ามพลาดเด็ดขาดท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆ อย่าลืม subscribe ค่ะ ที่โลโก้ twenty-three Mania ตรงกลางนี้เลยค่ะ เพราะ เอ็น บี เอ คือจี ของพวกเรา twenty-three Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ